สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับตัวนี้เป็นชุดมีโอนะครับ ยามาฮ่ามีโอนะครับ66 ชัก 5นะครับ สเต็ปดันโลนะครับตอนนี้ก็เอาเข้าเหวี่ยงลงแข้งไปแล้วนะครับ นี่ครับลงก่อนหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งเรายังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเซตเสื้อฝากัน นะครับก็มาดูคร่าวๆเลยนะครับก็ก้านสูบนะครับเป็นก้าน2จังหวะนะครับมีลูกปืนปลายก้านนะครับ ต่อมาก็เป็น เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบลูกสูบนะครับตัวนี้นะครับ คว้านขัดแล้วนะครับนี่ครับ กำลังทำการนะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ครับเอาลูกสูบใส่ก้านสูบนะครับแต่ว่าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเหลื่อมๆลูกปืนอยู่นิดนึงนะครับสาเหตุที่เข้าไม่ได้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ เนื่องจากใต้นะครับ ใต้ลูกสูบตัวนี้เป็นลูกสูบตัวหนานะครับเอาไว้ใส่ ออกทริปดันโลโดยเฉพาะเลยของใครมีปัญหาลูกสูบทะลุบ่อยสั่งลูกสูบทางร้านเราไปใช้ได้นะครับ อันนี้ทำการปาดหัวแล้วนะครับปาดหัวลูกสูบแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหลบวาล์วนะครับแล้วก็หลบใต้กระโปรงนะครับไม่ต้องกลัววิ่งทะลุเลยครับก็ให้เรื่องของความหนาและทนทานนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ มิลลิ่งด้านล่างกันนะครับเพื่อที่จะให้ใส่นะครับการสูบตัวนี้ได้ นะเพราะว่าตอนนี้ยังใส่เข้าไม่ได้ครับเนื่องจากว่า ติดนะครับลูกสูบนะครับหนาเกินนะครับ ในการหลบใต้ลูกเราก็ทำกันแบบง่ายๆนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับอันนี้ ก็จะ ทำการนะครับ หนีบลูกสูบก่อนนะครับอันนี้ลูกสูบสังเกตว่ามันจะตั้งรอยอยู่นะครับยังไม่มีอะไรหนีบนะครับ ต่อไปส่วนที่ใช้ก็คือ มีดกลึงนะครับหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเอามาวางรองช่วงกระโปรงนะครับ ช่วงสลักนะครับขออภัยนะครับวางช่วงสลัก ลูกสูบนะครับแล้วก็ ทำการหนีบนะครับ ขันล็อกเบาๆพอนะครับตรงนี้ครับ ล็อกเบาๆก็ขยับไปไหนไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องล็อกแรงมากเดี๋ยวลูกสูบจะแตกนะครับเดี๋ยวจะโกร่งซะก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ จะใช้ดอกนะครับที่เรียกว่า ดอก หลบใต้กระโปรงลูกสูบนะครับอันนี้ทางร้านจะใช้เป็นดอก คาบายนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้คาบายนะครับเพราะว่า มันจะกินนิ่มนะครับแล้วก็สวยนะครับจะไม่ได้ใช้ดอกกัดอลูมิเนียมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เปลี่ยนดอกนะครับอ่ะ โอเคจะได้เห็นแล้วนะครับว่า เฉาะใต้ลูกนะครับยังไงนะครับ เห็นดอกยังครับนี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เวลาทำไม่นานครับแต่เวลาตั้งศูนย์เนี่ยนานนะครับ เราก็กดลงไปเลยครับสัก2 มิลก่อนนะครับ2 มิลก่อน ครับเราก็เดินเลยครับซ้ายขวาซ้ายเลยครับ เพื่อที่จะหลบก้านสูบนั่นเองนะครับ นี่ครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็เอาออกเลยครับแต่ว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับเราต้องใช้ทักษะพิเศษนะครับที่เราทำบ่อยๆทุกวันนะครับ นี่ครับเศษมันจะเข้ามาอยู่อย่างเงี้ยครับจะมองไม่เห็นเลย นะครับแต่เดี๋ยวลองเอาออกดูนะครับเทออกนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือการเฉาะใต้ร่อง ใต้กระโปรงลูกสูบเพื่อหลบก้านนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับ อันนี้ทำแบบ ไม่ต้องเป่า ลมดูเลยนะครับ ก็เฉาะทีเดียวนะครับแล้วก็เอามา ใช้ได้เลยนะครับ ก็มาต่อกันครับที่เครื่องนะครับ ต่อไปแล้วก็เอาลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบใส่ลูกสูบนะครับตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมที่จะ ดันเข้าสู่ ปลายก้านสูบนะครับเห็นไหมครับว่าการเซตนะครับ ลูก66นะครับก็ยากเหมือนกันนะครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับ มันก็จะประกอบไม่ได้ถึงประกอบได้ใช้งานก็มีปัญหาแน่นอนนะครับเราจะกดสลักมิดเลยนะครับ มิดแล้วนะครับทีนี้ดูลูกสูบครับ ว่าเลื่อนได้ไหมนะครับ ถ้าลูกสูบเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ แสดงว่า ท่านหลบพ้นแต่ถ้าเลื่อนหนืดๆนะครับระวังนะครับอย่าไปใช้นะครับมันจะดันหัวลูกสูบระเบิดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าลูกสูบจะอยู่ท่าแนวดิ่งอย่างนี้นะครับ ข้อเหวี่ยงเนี่ยจะเป็นตัวหมุนเอาก้านขึ้นลงนะครับดูนะครับก้านขึ้นหมุนกลับไป นะครับ แล้วก็ลงนะครับลงมานะครับแล้วก็ขึ้น นะครับลูกสูบจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับก้านสูบจะเป็นตัวขึ้นลงขึ้นลงนะครับพาลูกสูบขึ้นลงแนวนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าลูกสูบไม่ได้วิ่งขึ้นลงอย่างนี้นะครับลูกสูบจะวิ่งตรงกระปอกสูบไปทางเดียวนะครับแต่ก้านสูบเนี่ยแหละจะเป็นตัวหมุนพร้อมไปกับข้อเหวี่ยงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ แล้วก็ระยะนี้ก็สำคัญนะครับนี่หลบให้ดีนะครับเผื่อให้ดี นะครับถ้าจะให้ดีนะครับสังเกตว่าผมยังไม่ได้หลบวาล์วนะครับเพราะว่าผมจะต้องการเอาเสื้อสูบใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดปลอกสูบนะครับปลอกสูบนั้นค่อนข้างยาวทีเดียวเชียวนะครับ นี่ครับ ก็จะใส่แบบนี้ก่อนแล้วก็หมุนก้านสูบขึ้นมาให้สุดก่อนนะครับ ก็ผมจะดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาดู นะครับเอาลูกสูบขึ้นสุด นะครับ ลูกสูบขึ้นสุดเลยนี่ครับ ลูกสูบนะครับสลักขึ้นสุดและลูกสูบขึ้นสุดนะครับก็มาดูกันว่าเหลือกี่มิล นะครับ ช่วงนี้แหละสำคัญนะครับ ปึ๊บวัดเลยนะครับ เอาเวเนียแทงเข้าไปนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ดูเลยว่ามันกี่มิลนะครับ5มิลตัวนี้ต้องตัดปอกทิ้ง5มิลเพื่อให้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับไปทีละขั้นนะเดี๋ยวไปตัดปอกก่อน5มิลนะครับ เราไปตัดปอกมาแล้วนะครับนี่ครับ ปอกก็จะสั้นลงนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้จะเซ็ตยากหน่อยนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยนะครับต้องดูประเก็นนะครับ แล้วก็ เรื่องของโซ่เราลิ้นด้วยนะครับหลายอย่างนะครับ นี่ครับ เอาลูกสูบเข้าไปนะครับแบบนี้ สังเกตดูครับว่าลูกสูบขึ้นมาปิ่มแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราตัด ปอกสูบแล้วตอนแรกปอกสูบลงไม่ได้ ลูกสูบมันเลยขึ้นไม่สุดครับมันไปค้ำยันอยู่ ค้ำยันตรงนี้ข้อเหวี่ยงอยู่นะครับ ตอนนี้ปอกสูบคุมข้อเหวี่ยงแล้ว นะครับน้ำมันที่จะฉีดเข้าไปปอกสูบก็ ฉีดเลี้ยงง่ายนะครับ มันก็จะ ลูกจะติดยากนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะวนอยู่ในแข้งนะครับอยู่ในปอกนะครับนี่ก็ ปอกคุมไปแล้ว ต่อไปครับ พอได้ช่วงนี้เสร็จนะครับวัดประเก็นนะครับวัดประเก็นนะครับคีบช่องว่างเลย คีบช่องว่างอย่างนี้นะครับ นี่เห็นช่องว่างไหมครับเอาเวเนียคีบเลย นะครับตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ10มิลนะครับประเก็นตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ10มิล คีบบนแล้วนะครับคีบล่างต่อนะครับ บางทีมันอาจจะโกงอยู่นะครับมันอาจจะแอนอยู่นะครับคีบล่างต่อว่า ด้านล่างเนี่ย10มิลเหมือนกันไหมนะครับ อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะครับ ทางนี้ นะครับก็ ลำบากนิดนึง <laughs> เพราะว่าทำไปเซตไปทำไปเลยไม่มีเตรียมการไว้ก่อนเอามาถึงมาประกอบมาพูดไม่ใช่ครับอันนี้นะครับจะเซตให้ดูเลยปัญหาจริงๆเลยที่มันติดกันนะครับ ติดตรงไหนนะครับ เซตกันสดๆเลยนะครับทำไปเซตไปนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่10มิลเห็นไหมครับ10มิลนะครับล่าง10บน10นะครับ ก็ประเก็นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ10มิลนะครับง่ายมาก นะครับแล้วโซ่เราลิ้นเดิมมีโอ90ข้อใช่ไหมครับ90ข้อถ้าเราเกิด ถ้าเกิดว่า เราจะต่อสักข้อหนึ่งเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็น 91 นะครับ 91 มันก็จะรองรับประเก็นได้ประมาณ 2-3 มิล นะครับ โซ่ใหม่นะ 2-3 มิล 4 มิลนี่เต็มที่แล้วนะครับ ถ้าต่อข้อหนึ่ง92 นะครับ 92 นี้ไม่ต้องต่อ 92 ก็ไปซื้อโซ่ราวลิ้นของเวฟ125 นะครับ มาใช้ได้เลย แต่ว่าประเก็นเขาจะอยู่ที่ประมาณ 8 มิลนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ 92 นะครับ จะได้ประมาณ 7-8 มิลนะครับ แต่ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเราวัดได้ 10 จริง แต่ว่าตรงฝาเนี่ยเราต้องใส่ทองแดงไปอีก ครึ่งมิลนะครับ ใส่ทองแดงอีกครึ่งมิล ก็สรุปแล้วประมาณ 11 มิลนั่นแหละนะครับ 10.5 หรือ 11 มิลนะครับ อันนี้ก็ ต้องใช้ประมาณ 93 ข้อนะครับ โซ่นะครับ แล้วเรื่องของเสานะครับ ก็วัดจากของเดิม นะครับ ออกมานะครับ วัดเลย 10 มิลนะครับ ประมาณ 10 มิลนะครับ มันประมาณกี่นิ้วนะครับ ประมาณกี่นิ้วนะครับ 1 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ 1 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ มันใช้เพิ่มขึ้นมาประมาณเนี้ยนะครับ สมมุติว่าเสาเดิม 8 นิ้วนะครับ มันเพิ่มมาครึ่งนิ้วนะครับ เราก็ใช้ 8 นิ้วครึ่งก็ได้นะครับ เสาเสื้อนะครับ ก็ทางเราก็มีจัดให้หมดเลย นะครับ เสาเสื้อนะครับ อันนี้วัดขนาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ เปิด port นะครับ หา CC ให้ นะครับ เปิด port หา CC ให้เรียบร้อยแล้วชุด 66 นะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาไปขอล้างประกอบได้เลยนะครับ ก็เอาไปล้างประกอบติดเครื่องจูนน้ำมันจูนคาบูนะครับ ก็สามารถ ที่จะใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ความจริงชุดแบบนี้นะครับทำกันเป็นเดือน นะครับ บางคนทำกันเป็นปีก็มีนะครับ โปรเจกต์ลูกใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ทำอะไรมาไม่ดี ไม่เหนียวไม่ทนเซ็ตไม่ได้นะครับ พังก่อนแรงนะครับ ยังไม่ทันแรงพังก่อนนะครับ ลูกขนาดนี้นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยครับ200 กว่าซีซีครับ บิดทีกระพือครับ นะครับ ทางร้านก็มีอยู่นะครับทำไว้ดันโลเล่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวงานเครื่องยนต์เราทยอยทำให้นะครับ ตัวนู้นก็สเต็ป เวฟ125 57 ชัก 5นะครับ ทยอยขึ้นให้อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแพ็คส่งวันนี้แล้วนะครับ ก็เป็นชุด6ชัก 5ดันโลนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ ส่งมาทำเสื้อข้อฝาแข้ง ปะเก็นนะครับ ปะเก็นแคมสปริง เปิด pot นะครับ แล้วก็ เซ็ตให้แบบเนี้ยนะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเกือบแต่ไม่ถึงนะครับก็ไปคิด ไปทำไปเพิ่มชามเพิ่มคาบูนะครับเพิ่มไดกันเอาเองนะครับหมื่นหน่อยๆก็ขี่ได้แล้วนะครับชุดแบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับวัสดุเกรด A ทุกชิ้นนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงมีรับประกันห่วงร้าวห่วงแตกนะครับดูรอยเชื่อมนะครับ ห่วงเหนียวอย่างดีปอกสูบก็ปอกแข็งนะครับบ่าวาล์วนี่โห ยิ่งแข็งแกร่งเลยครับบ่าวาล์วนะครับเน้นบ่าวาล์วหลอดวาล์วนะครับแล้วก็วาล์วนะครับ วิ่งไปไม่มีซุดง่ายๆครับไม่มีวิ่งแล้วบ่าหลุดง่ายๆนะครับเพราะว่าเชื่อมพอกไว้นะครับอย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็ส่งมาทำได้ นะครับ เน้นเหนียวด้วยนะครับใช้งานได้ด้วยครับการันตีคุณภาพครับขอบคุณครับสวัสดีครับ